หลักสูตรสมาธิชั้นสูงออนไลน์ โดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เริ่มเรียนวันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบแปด นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา
สวัสดีค่ะ ท่านผู้สนใจในการเรียนสมาธิ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องรับสมัครเรียน หลักสูตรสมาธิชั้นสูง ออนไลน์ รุ่นที่ หนึ่ง ขอความกรุณาทุกท่าน โปรดศึกษาและอ่านรายละเอียด เกี่ยวกับหลักสูตรและขั้นตอนการสมัคร ก่อนการกรอกใบสมัคร
สมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังสิรินทโร ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร
เป็นหลักสูตรที่ต่อยอดจากหลักสูตรครูสมาธิ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาพลังจิตให้สูงขึ้น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กำหนดวันและเวลาเรียน เรียนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบแปด นาฬิกา วันเปิดเรียน วันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลาเรียน สี่สิบสี่ วัน
คุณสมบัติผู้สมัคร เรียนจบหลักสูตรครูสมาธิ หรือหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ หรือหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน ไลน์ และเข้าฟังเทปบรรยายผ่านลิงก์ YouTube ได้ สามารถบันทึกข้อมูลผ่าน Google Form ได้
อุปกรณ์และสิ่งจำเป็นสำหรับการเรียนออนไลน์ ใช้สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ได้ แอปพลิเคชัน ไลน์ แอปพลิเคชัน YouTube สัญญาณอินเทอร์เน็ต
ขั้นตอนการสมัคร หนึ่ง ศึกษาข้อมูลรายละเอียดของหลักสูตรในห้องไลน์ ห้องรับสมัครให้เข้าใจก่อนทำการสมัคร สอง กรอกรายละเอียดในใบสมัคร Google Form ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ลิงก์ใบสมัครอยู่ในโน้ตของห้องรับสมัครนี้ สาม เมื่อสมัครเรียบร้อยแล้ว รอประกาศรายชื่อและรหัสนักศึกษา ภายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ ในกรณีที่ส่งใบสมัครแล้ว แต่ไม่พบชื่อในประกาศ ให้ติดต่อสอบถามโดยตรงที่แอดมิน
หลักเกณฑ์การเรียนหลักสูตรสมาธิชั้นสูง ออนไลน์ หนึ่ง การบันทึกผลการเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง ช่วงเวลาที่กำหนดให้บันทึกผลการเรียน คือตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาของวันที่เรียน จนถึงเวลา เก้า นาฬิกาของอีกวัน
สอง เกณฑ์ผู้มีสิทธิสอบ สองจุดหนึ่ง ฟังคำบรรยาย พระอาจารย์หลวงพ่อ บวกเดินจงกรม สามสิบ นาที บวกนั่งสมาธิ สามสิบ นาที ได้ หนึ่ง คะแนน ต่อ หนึ่ง หัวข้อบรรยาย หัวข้อบรรยายมี สี่สิบสอง หัวข้อ เท่ากับ สี่สิบสอง คะแนน สองจุดสอง เข้าเรียนไม่น้อยกว่า สามสิบสี่ หัวข้อ ขาดเรียนไม่เกิน แปด หัวข้อ คะแนนรวม สามสิบสี่ คะแนนขึ้นไป
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอดมิน อาจารย์อาทิตยา ม้ามณีแดง โทร ศูนย์แปดหนึ่ง สองสี่แปด หกแปดแปดแปด อาจารย์อรพิน สุรพนิษฐ์ โทร ศูนย์เก้าสอง หกเก้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหกหก